กลับมาติดตามรายการแหลงข่าวชาวใต้ในช่วงแกะประเด็นค่ะเมื่อที่เกริ่นกันไปค่ะว่าถ้าพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างคนไทยกับคนจีนนี่มีมาอย่างยาวนานเห็นได้ว่าเราจะมีการค้าขายรวมกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะคะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
และที่สำคัญหลายคนเคยได้ยินคำนี้ไทยจีนใช้อื่นไกลผีนองกันค่ะต้องบอกว่าในจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเราเนี่ยค่ะเรามี
อื ม
สมาพันธ์องค์กรเอกชนสุราษฎร์ธานีนะคะที่เชื่อมความสัมพันธ์คนไทยและคนจีนด้วยกันและเห็นว่าเร็วๆนี้เขาอีมีงานกันพี่บ่าวอูนะแต่ว่าจะมีอะไรน่าสนใจกันมั่งค่ะวันนี้ทางรายการของเราค่ะได้รับเกียรติจากคุณนิดาเล่าบัณฑิตประธานสมาพันธ์องค์กรเอกชนสุราษฎร์ธานีแล้วก็อีกหนึ่งฐานค่ะคุณชัยกฤษเอื้อกฤษดาธิการค่ะรองเลขานุการไทยสมาพันธ์องค์กรเอกชนสุราษฎร์ธานีนะคะซ่องฐานมารวมพูดคุยกับเราในรายการค่ะ
ครับ อืมครับผม ครับ
สวัสดีค่ะทั้งสองท่านค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ค่ะ
แหลงข่าวชาวใต้ด้วยนะครับทั้งสองท่านเลยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ไทยกับจีนนี่พี่น้องกันกากีนั่งเลยนะ
ใช่
นะครับ <laughs> ผมนี่ก็ยังมีมีทวดปีกงอะมีกงเป็นจีนนะครับดูหน้าจีนมากเลยนะ
อืม สีผิวก็จีนแล้วตอนนี้
<laughs> นะครับ
เออ
เขาเขาเรียกว่าไม่ใช่บาบาละ
เออ
<laughs>
อะไรนะ
ถ้าบาบามันห้าสิบห้าสิบ
อืม
อ๋อไม่ใช่อ๋อนะครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยให้ได้เล่าให้ฟังสักนิดนึงค่ะว่าสมาพันธ์องค์กรเอกชนสุราษฎร์ธานีของเราเป็นองค์กรเกี่ยวกับอะไรแล้วก็จัดตั้งขึ้นเพื่ออะไรคะ
ครับ อืม ครับ
สมาพันธ์องค์กรเอกชนของเราก็เกิดจากการรวมตัวของ คนไทยเชื้อสายจีนทั้งหมดมีหกภาษา
อืม
มีแต้จิ๋ว ฮกเกี้ยน ไหหลำ ฮักก้า กวางตุ้ง และก็ฟุโจ
อืม
อืม
ของดิฉันก็เป็นฟุโจค่ะ
อืมอืมอืม
อ๋อคือจะมีคนดูแลเฉพาะไปเลยทั้งทั้งหกส่วนใช่ไหมคะ
อ่าคือก็ใช่ใช่ก็คือเขาแต่ละภาษาก็ก็รวมกลุ่มกัน
อืม
แล้วก็จนเข้มแข็งก็ตอนหลังก็ก็ออกมาช่วยเหลือ สังคมบ้างอะไรอย่างเงี้ยมอบทุน
อืม อ๋อที่เขาแยกเป็นกลุ่มนี่คือ
การศึกษาผู้ด้อยโอกาสบ้างอะไรเงี้ย
คือ
ดูตามภาษา
คือเป็นภาษาเหมือนกับ
ภาษาที่ใช้
ประเทศไทยเนี่ย
อ่า
อืม
มีภาษาเหนือภาษาใต้ภาษากลาง
อืมอืม
ซึ่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็มีหกภาษาอย่างที่ท่านประธาน
อืมอืม
บอกไปนะครับ
อืม
ค่ะ
ทีนี้การรวมตัวครั้งแรกเนี่ยก็มีห้าภาษาแล้วก็ปัจจุบันก็มีหกภาษา
หกภาษา
นะครับอย่างที่กล่าวไปแล้วก็ในองค์กรสิบเก้าองค์กรสมาพันธ์เนี่ยก็มีสิบเก้า
อืม
มูลนิธิหรือสิบเก้าศาลเจ้ามารวมตัวกัน
อืม
อืม
ในในกลุ่มของคนจีน
อืม
นะครับ
ครับ
ก็ซึ่งประกอบไปด้วยมูลนิธิธรรมนุรักษ์เป็นสมาคมแต้จิ๋วก็คือภาษาแต้จิ๋ว
เออ ครับ แต้จิ๋ว
ครับ สมาคมฮกเกี้ยนก็คือภาษาฮกเกี้ยน
ฮกเกี้ยน
ค่ะ
สมาคมไหหลำก็คือภาษาไหหลำ
อืม
แล้วก็ สมาคมฮักกาสุราษฎร์ก็คือสมาเอ่อเป็นคนแคะ
อืมอืม
ภาษาแคะ
อืม
อืม
แล้วก็ สมา สมาคมชาวปนกิจสงเคราะห์สุราษฎร์ธานีกวางตุ้งก็คือภาษากวางตุ้ง
อืมอืม
แล้วก็ของท่านประธานก็คือสมาคมฟุโจ
ฟุโจ
แห่งประเทศไทยสาขาสุราษฎร์ก็คือ
สาขาสุราษฎร์ธานี
อืม
ภาษาฟุโจ
ครับถ้าใช้
อ่าใช่
อืม
ภาษาดั้งเดิมจริงจะสื่อสารกันได้ไหมครับรู้เรื่องไหม
รู้เรื่องแต่ว่าถ้าเกิดไปอีกภาษาหนึ่งก็เพี้ยนไปแล้วเพี้ยนไปแล้ว
ไม่ได้เลย
อืม
อ่า
แต่ใช้จีนกลางได้ไหมจีนกลางคุยได้หมดไหม
ได้ ได้
ได้หมดครับ
ได้
ได้หมด
อื
หมดนะอ
ใช่
มืค่ะ
ม
คราวนี้อยากจะให้พูดถึงวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งสมาคมของเราขึ้นมาเพื่ออะไรคะ
ก็ปกติก็สมาพันธ์ไอองค์กรต่างๆใช่ไหมคะเขาก็ทำหน้าที่เหมือนกับของใครของเขาอยู่
อืมค่ะ
อืมอืม
แล้ว คือเขาก็มีการช่วยเหลือสังคม
ครับ
ส่วนต่างๆใช่ไหมคะแต่ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่เขาคิดว่าถ้าเรามารวมเป็นกลุ่มใหญ่
ครับ อืม
ก็มันก็มันก็จะดีกว่า
อืม
เวลาแต่ละองค์กรมีงานอะไรใช่ไหมคะก็
อืมอืม
ทุกคนก็ไปรวมกันช่วย
อืมอืมอืม
อ่าเหมือน ที่รอบที่ผ่านมามีการเทกระจาด ของมูลนิธิกุศลศรัทธา
อ
ครั
ืม
กับมุทิตาจิต
บครับ อืมรวม
ค่ะ
ยกตัวอย่างนะคะ
กัน
อืมค่ะ
อ๋อ
อ่าก็แต่ละองค์กรก็รวมกันมาช่วย
อื
อ่าก็มาสนับสนุนบ้างอะไรเงี้ย
ม สมาพันธ์องค์กรเอกชนสุราษฎร์ธานีเนี่ยมีสมาชิกเยอะไหมครับนับเป็นจำนวนบุคคลเนี่ย
ค่ะ
ถ้าทั้งหมดเหรอฮะ
ครับ
อืม
ก็ถ้ารวมทั้งสมาชิกด้วยทั้งหมดก็เยอะอยู่นะ
โดยประมาณโดยประมาณ
ถ้าถ้าเป็น
อ่า
สมาคมเองอ่ะมีทั้งหมดสิบเก้าองค์กร
ครับครับ
นะครับแต่จำนวน คนหรือสมาชิกที่อยู่แต่องค์กรเนี่ยมันมีเยอะมาก
อืมอืม เยอะเยอะ
ครับ
เยอะค่ะ
อืม
ทีนี้สิบเก้าองค์กรเนี่ยจะประกอบไปด้วย มันรวมสมาพันธ์ด้วยก็เป็นยี่สิบนะแต่สมาพันธ์นี่คือเป็นเหมือนกับเป็น
อืม
เป็นองค์กร
คือองค์กร
เป็นองค์กรกลางเลย
อ่าองค์กรกลาง
กลางอ่า
อืม
อืม
สิบ สิบเก้าองค์กรก็ประกอบไปด้วยหนึ่งมูลที่ธรรมนุรักษ์ สมาคมแต้จิ๋วก็คืออันเดียวกัน
อืม ครับครับครับ
สองก็คือสมาคมฮักกาสุราษฎร์สามสมาคมไหหลำสุราษฎร์
อืม อืม
สี่สมาคมฮักกาสุราษฎร์
ครับ
ห้าสมาคมชาวปนกิจ สงเคราะห์สุราษฎร์วงเล็บกวางตุ้ง
ครับ ครับ
ค่ะ
หกก็คือสมาคมฟุโจ
อืม
แห่งประเทศไทยสาขาสุราษฎร์
ครับ
อืม
เจ็ดก็คือมูลที่ธรรมนุรักษ์ แปดก็คือมูลที่กุศลศรัทธาเก้าก็คือมูลที่ส่งส่งเสริมคุณธรรมเต็กกา
อืม อืม
นะครับแล้วก็สิบ มูลที่เมตตาธรรมสุราษฎร์สิบเอ็ดศาลเจ้าอูตี้แป๊ะกงสุราษฎร์สิบสองมูลที่หัวเหมิงการศึกษา
อืม อืม
สิบสามสมาคมโผเล้งสุราษฎร์สิบสี่สมาคมสงเคราะห์สุราษฎร์
อืม
สิบห้าสมาคม สงเคราะห์แห่งบ้านนาสารสิบหก
ครับ
มูลที่กุศลสงเคราะห์บ้านซ่องสิบเจ็ดมูลที่เมตตาสงเคราะห์พุนพิน
อืม ครับ
สิบแปด ศาลเจ้าสุราษฎร์แล้วก็
อืม
สิบเก้าก็คือ ศาลเจ้าท่าข้ามไหหล
นี่เฉพาะสุราษฎร์ธานี
อืม
ำครับเฉพาะ
นะ
สุราษฎร์ธานีค่ะ
เฉพาะจังหวัดสุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ธานีที่ที่เข้ามาเป็นเครือข่ายของสมา
ใช่ ของ
อืม
อื
พันธ์
สมาพันธ์
นะครับ
ครับและตอนใกล้ๆนี้เราจะมีงานอะไรครับท่าน
ม ค่ะ
มีงานวันชาติจีน
ประธานครับ วันชาติจีนซึ่งตรงกับ
อ่าตรงกับวันที่ปกติจะวันชาติจีนก็จะจัดกันวันที่หนึ่งตุลา
หนึ่งตุลา
ค่ะ
ค่ะแต่บังเอิญปีนี้ท่านกงสุลใหญ่ที่จังหวัดสงขลาท่านไม่ว่าง
อ่า ครับ
อืม
ก็เลย ได้วันที่สิบเก้าเดือนเก้า
กงสุลใหญ่ของจีนที่
อืม
ค่ะ
อยู่สงขลาที่มา
ค่ะ
ค่ะ
อยู่สงขลาก็คือไม่ว่างจะมาเป็นประธาน
อ่าท่านไม่ว่าง อ่าใช่
อืม
นะครับก็เลยเลื่อนงานมาเป็น
อ่าเลื่อนงานมามาเป็นวันที่สิบเก้าเดือนเก้า
วันที่สิบเก้าจริงๆแล้วที่จีนเนี่ยพอวันชาติจีนเขาจะหยุดกัน
อ่า ใช่
หยุดกัน
อืม
เขาจะหยุดกันเป็นสิบวันเลย
เจ็ดแปดวันเลยใช่ไหมหยุดเป็นอาทิตย์เลยนะครับ
สิบวัน
ทีนี้เราจะจัดงานเนี่ยงานอะไรครับ
ก็เป็นงานสถาปนาสาธารณประชาชนจีน
อ๋อ
อ่า
ก็
อืม
ตอนปีนี้ก็เป็นปีอ่าใช่ปีที่เจ็ดสิบสี่
คือล้ำลึกไปถึง ล้ำลึกไปถึงจีนอืม
โหเจ็ดสิบสี่แล้ว
อ่ารำลึกไปถึงบรรพบุรุษจีน
ครับครับ
ค่ะ
ที่เขาได้รวบรวมแผ่นดิน
อ๋อ
มาเป็นเวลาอ่าตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีนมาเป็นเวลาเจ็ดสิบสี่ปี
ไม่นี่ไม่รวมไปถึงจินซีฮ่องเต้อะไร
อืม
อ่าไม่รวมไม่รวมค่ะไม่รวม
นี่ไม่รวมไม่รวมไม่รวมนะอ่าโอเคโอเคไม่รวม
ไกลไป
อ่า
<laughs>
นะคะ
ไกล
ไกลไป
คราวนี้เล่า
ไป
อ่า
ให้ฟังนิดนึงค่ะว่ากิจกรรมในปีนี้ของเรามีอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ
อืม
ก็ในงานก็มี ท่านกงสุลใหญ่ประจำจังหวัดสงขลามาเป็นประธานฝ่ายจีน
อืมอืม
แล้วก็ฝ่ายไทยก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ
ครับ
อืม
แล้วก็ในงานก็มี การทำการกุศลให้กับ เครื่องซื้อเครื่องกรองน้ำ
อืม
อืม
เด็กโรงเรียนที่ยังขาดแคลน
อืมอืม
เครื่องกรองน้ำ ดื่มน้ำสะอาด
ครับครับ
พวกเราก็จะมอบให้ในวันงานนะคะ
อืม อืม
แล้วก็มีมอบทุนการศึกษา
อืม
แล้วก็จะมี นักเรียนโรงเรียนนวมินทร์มาแสดงเด็กอนุบาลมา
อืม
ค่ะ
แสดง ให้พวกเราได้ดูได้ชมนะคะ
ครับครับ
อืม
ความสามารถของเด็กๆค่ะ
ครับ
แล้วก็มีเด็กมาร้องเพลงจีนของโรงเรียนหัวเหมิง
อืม
อืม
โรงเรียนนวมินทร์นะคะ
เราจัดที่ไหนนะคะเนี่ย
อืม
ที่วังใต้ค่ะ
วังใต้
อืม
ค่ะวังใต้
อืมวันที่สิบ
สิบเก้ากันยาเวลา
สิบเก้า นะครับ
สิบเจ็ดจุดสามศูนย์น
ใครไปร่วมได้มั่งครับ
คนไทยเชื้อสายจีนแล้วก็องค์กรชมรม
ไปได้หมด
ได้หมดค่ะ
ไปได้หมด
คือประชาชน
ได้หมด
เลยครับอื
ทั่วไปร่วมได้หมด
ค่ะได้หมดค่ะ
ม
อืมค่ะคราวนี้ค่ะ ในแง่ของการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างชาวสุราษฎร์ธานีของเรานะคะกับทางคนจีนก็ดีไทยเชื้อสายจีนก็ดีค่ะเราอยากจะให้หน่วยงานภาครัฐเนี่ยค่ะ support ในเรื่องนี้ยังไงบ้างค่ะเดี๋ยวเราท่านเลขาท่านนี้ก็ได้ค่ะ
ครับ อื ม
เออจริงๆนะครับคือของเราอะเป็นองค์กรเฉพาะ
อืม
นะครับเพราะงั้นเนี่ย ทางภาคภาครัฐเนี่ยก็ให้ความสำคัญอยู่แล้ว
ครับ
นะครับในการที่จะมาช่วย
อืม
งานเราแค่ท่านเอ่อสามารถที่จะมาร่วมงานได้ก็ถือว่าเป็นเกียรติสำหรับสมาพันธ์นะครับ
อืม
อืม
ถึง ถึงเราจะไปของบประมาณจากภาครัฐเนี่ยเราก็เข้าใจว่าภาครัฐก็อาจจะไม่มี
อืม ครับครับ
เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับโดยการรวมตัวของคนจีนเชื้อสายจีนในจังหวัดสุราษฎร์ธานี
อืม ซึ่งก็มีตังค์อยู่แล้วนะ
นะครับ ก็ ต้องต้องร่วมกันนะครับต้องร่วม
ช่วยช่วยกัน
ค่ะ
กันจะบอกว่า
ครับอืม
ช่วยช่วยกัน
องค์กรไหนมีเงินไม่มีเงินเนี่ยเราเราไม่สามารถไปไปรู้ได้
ครับอืม เอาว่ามีแล้วกันนะ
เอาว่า
เออ
พอจะช่วยกันได้
พอมีพอพอมีพอมี
พอจะช่วยกันได้
อืม
ค่ะ
นะครับก็คือ
คนมีมักจะไม่ยอมรับว่ามีอ่า
อืม
อืม
คือคือสมัยก่อนเนี่ยถ้าเมืองจีนเขามีอุทกภัยหรือวาตภัยเนี่ย
อืมอืมอืม
ทางสมาพันธ์เราก็จะร่วมกันบริจาคนะครับ
อืม
อืม
ไปให้โดยผ่านสมาพันธ์ ไปให้ประเทศจีน
อืม
บางส่วนนะครับไม่ใช่
อืม
อืม
ว่า ขอมา เขาไม่ได้ขอนะแต่เราช่วยในฐานะคนไทยมีน้ำใจ
ค่ะ
อืม
นะครับก็เลย
ก็คือรูปแบบของสมาพันธ์ก็คือรวบรวมมาเอาองค์กรการกุศล
ใช่ใช่
ค่ะ
ค่ะ
อยู่แล้วนะครับทำทุกอย่างเพื่อการกุศลเพื่อสังคมอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ
อืม
นะครับเราทำทางด้านอื่นไหมครับไปสานความร่วมมือทางการค้าอะไรต่างๆมีไหมครับ
คือการค้าเนี่ยต้องยอมรับว่า เป็นเรื่องของหอการค้านะครับ
อ๋อ
อืม
เรื่องการค้าการลงทุนเนี่ยเป็นเรื่องของหอการค้าที่หอการค้าจะต้องมาพูดคุยว่า
ครับอืม
เอ่อเราจะมีทิศทางอะไรกับกับ
อืม
กับทางคนจีนซึ่งผมก็เป็นรองประธานหอการค้านะครับ
ครับ อืมอืมอืม
ประธานเนี่ยก็มีแนวคิดอยู่แล้วว่าอาจจะมีความสัมพันธ์เมื่อ
อืม
สัปดาห์ที่แล้วหรือสัปดาห์นี้ไม่แน่ใจว่าท่านประธานหอการค้าเองก็
สัปดาห์ที่แล้ว
ก็ไปไปนั่งคุยกับ ท่านกงสุลใหญ่
ค่ะ
อืมอืม
นะครับในเรื่องการค้าการลงทุนพวกนี้
ครับครับ
อืม
เรื่องการศึกษาเรื่อง
อืมอืม
วัฒนธรรมต่างๆนานาเพื่อให้มีการเชื่อมโยงกันให้
อืม
ให้จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยมีเศรษฐกิจที่ดีแล้วก็
อืม
อืม
มีการศึกษาที่ดีลูกหลาน คนไทย
อืม
เชื้อสายจีนหรือคนไทยก็แล้วแต่
ค่ะ
สามารถมาเรียนภาษาจีนได้ ต่อไปภาษา
อืม
อืม
จีนเนี่ยเป็นภาษาที่สำคัญ
ครับผม
อืม
เพราะว่า จีนต่อไปก็เดี๋ยวนี้ก็
ก็
มีบทบาท
เริ่มยิ่งใหญ่นะ
คนเยอะเพราะว่า
เยอะนะ
อืม
เป็นยักษ์ตัวที่สองที่ที่สองที่หนึ่งแล้ว
อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับตอนนี้นักท่องเที่ยวจีนก็มาบ้านเราเยอะมากโดยเฉพาะช่วง
อืมใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ก่อนโควิดแล้วก็เป็นนักท่องเที่ยวที่เป็นสำคัญเลยทีเดียวนะครับมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วอยากจะให้ทั้งสองท่านเนี่ยได้กล่าวอวยพร
ต้องเป็นภาษาจีนแล้วแหละ
ในเนื่องในต้องเป็นภาษาจีนนะจีนของ
อ๋อก็
อืม
ท่านธรรมทานเนี่ยอะไรนะ
ฟุโจ
ฟุตโจฟุ
พูดเจอแต่
ของของท่านเล
ตโจได้
เดี๋ยว
ของท่าน
ไหมได้ไหม
ผมแต้จิ๋ว
รองเลยค่ะ
ก็เดี๋ยว
ครับ
แต้จิ๋ว
ก็จะอวยพรเอ่อ
เนื่องในวันชาติจีนเลย
เป็นภาษาจีนค่ะ
อืมอืม
อ่าเชิญเลยค่ะ
ก็เจิ้นซิงจงหัวกัวเวินชางหลงนะคะหมายถึงว่าพัฒนาประเทศชาติรุ่งเรือง
อืมอืมอืม
แล้วก็ชะตาประเทศชาติก็จะรุ่งเรืองเกรียงไกร
อ
อื
ค่ะ
ื
ม
ม
อ่ะฟังอีกหนึ่งเวอร์ชัน
เวอร์ชันของของของท่านรองอะไรนะ
ของของผมเนี่ยเอ่อต้องยอมรับว่า เป็นบาบาแล้ว
อืมห้าสิบห้าสิบ
บาบา
ห้าสิบห้าสิบแล้ว
อ่าสิบห้าสิบ
ค่ะ ระหว่างอะไร
ภาษา
ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
กับอะไรคะ
คือ คือผมอะ อากงอ่ะมาจากเมือง
ค่ะ
อืมอืม
นะแต่พ่อกับแม่เกิดเมืองไทย
อ่
อ๋อโอ
แล้ว
า
เคได้
มา
บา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 
เลย
มารุ่นผมเนี่ย
ยังได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
<coughs> ซึ่งซึ่งส่วนใหญ่จะฟังได้
อ่า
อืม
แต่การพูดเนี่ยต้องยอมรับว่า
นิดหน่อย
เราไป
อ
เราไปเรียน
ืม
ภาษาไทยซะมากกว่า
ครับอืม
อ่า
ไปเรียนกรุงเทพไปเรียนนู้นเรียนนี้
อืม
อ่า
ทำให้ฟังได้
อืม
ฟังได้แต่พูดเนี่ยพูดได้น้อยมาก
เอานิดนึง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 อ่าอ่า
ไม่เป็นไรค่ะลองดูลองดูนิดหนึ่งสั้นๆค่ะ
อ่า
เอ่อ
เป็นแต้จิ๋วอะ
ได้จิ๋วอะ
แต่เจียวแต่เจียว
ค่ะ
มันพูดยากนะ
อ่าทินเจียยู่อีทีนี้ไม่ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นั่นตรุษ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
จีนนะ
นั่นวัน
เอาเอาที่เอา
ส่วนใหญ่
วัน
ครับ
ส่วนใหญ่อะถ้าถ้า
วันตรุษจีน
อ่า
ธรรมดาคือกินข้าวคือเจ็บปึง
อืม
แจปึง
อ่าเจ็บม้วย
อ่า
อ่าก็คือกินข้าวต้ม
อืม ค่ะ
อ่า
เจียจุ้ยคือกินน้ำนี่คือภาษาแต้จิ๋ว
อ่าอ่าอ่า
นะครับ
อ่างั้นเอาสักหนึ่งภาษาที่ที่ที่ท่านรองสะดวกอวยพรอวยพรเนื่องในอ่ะเนื่องใน
อ่า อ่าโชคดีขอให้โชคดีแล้วกันอ่าอ่า
ผม
วันชาติจีนนิดหนึ่งค่ะ
ผมก็อวยพรเป็นภาษาไทยแล้ว
อ่า
ได้
กันนะ
ได้ได้ได้ครับ
เลยค่ะได้เลย
ก็ในวันครบรอบ จีนนะครับวันสถาปนาประเทศ ประเทศจีนเนี่ยปีที่เจ็ดสิบสี่
ครับ
คนไทยเชื้อเชื้อสายจีนเนี่ยครับก็มีความสำคัญเพราะฉะนั้น
อืม
ไม่ว่าจะชนชาติไหนก็แล้วแต่ขอให้มีความสุขทุกวันนะครับไม่จำเป็นต้องวันืชาติจีนวันเดียว
อ มอืม
ทุกวันขอให้มีความสุขมีเงินมีทองใช้
อืม
นะครับ มีสุขภาพที่ดี
ครับผม
สุขภาพสำคัญครับ
อืมขอบคุณมากครับอ่า
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกันในรายการวันนี้ค่ะขอบพระคุณทั้งสองท่านมาก
อืม
ค่ะ
ขอบคุณคร
เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะขัอบคุณค่ะ
บ